สวัสดีครับ บางคนเข้าใจว่าจริงๆแล้วหลักวิชาการฮวงจุ้ยปรับทุกรอบ 20 ปี แต่ดวงมีขึ้นมีลง กระแสในเรื่องของสภาวะของโลกโลกร้อนนะสนามแม่เหล็กของโลกมีการเปลี่ยนแปลง ทุกรอบสิ้นปีนะครับปีนี้ 2559 58 เข้า 59 หรือ 2016 นะฮะดาวจะเรียงตัวหรือย้ายโยกย้ายตำแหน่งในวันที่ 22 ธันวาคม 2558 เวลา 10:40 น.นะครับนักฮวงจุ้ยหรือว่าคนที่ปรับฮวงจุ้ยนักธุรกิจเนี่ย จะ เรียกนักปรับฮวงจุ้ยหรือซินแซไปปรับอาคารสำนักงานในวันนี้ลองสังเกตนะทำไมถึงปรับปลายปีเพราะทุกท่านที่ทำงานไม่ว่าจะทำงานประจำหรือสำนักงาน เห็นไหมฮะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานในเวลาสิ้นปีในช่วงนี้ครับเงินเดือนจะขึ้นได้รับโบนัสเท่าไหร่ นะฮะผลกำไร นะฮะยอดที่ทำมาโทททั้งปีนี้มีผลประสบความสำเร็จแค่ไหนเขาจะทำในเรื่องของไดอะแกรมการขายไตรมาสที่ผ่านมา4ไตรมาสจะมาลงอยู่ ปลายเดือนนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่ดีแล้วก็วิเคราะห์กระแสให้เป็นในเรื่องของชัยภูมิภายนอกนะครับ นะจะต้องดูภาพทำเลโดยรวมทั้งหมดแล้วก็ต้องเดินดูรอบของอาคาร นะฮะที่สำคัญคือต้องมีอุปกรณ์ในการวัดพลังงาน นะฮะแล้วก็ต้องวัดตำแหน่งทิศที่ตั้งกระแสที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันว่าปีนี้เนี่ยดวงเขาเป็นอย่างไรนะฮะสภาพที่อยู่ภายในออฟฟิศนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นทางบวกหรือทางลบเราจะมีวิธีการตั้งรับปรับแก้ป้องกันกระแสอย่างไรแต่แน่นอนครับตำแหน่งจุดตั้งรับที่เราตั้งไว้ตำแหน่งโยกย้ายโต๊ะทำงานหรือตำแหน่งที่นั่งของแต่ละคนนะฮะลูกน้องบางคนนะที่ตั้งการ์ดเอาไว้ในปีที่สมพงษ์สมมุติว่าปีที่ผ่านมาก็คือปี 57 แล้วหาคนดวงดีมานั่งอยู่รอบๆเขาเขาเรียกไตรภาคีอันนี้คนไทยยังไม่ทราบเลยนะฮะดวงสถานที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะฮะแต่ดวงมันแก้ไม่ได้เราก็คือใช้พลังงานของคนที่ฟ้าคนดินเชื่อมกันเขาเรียกคนเฮงมาช่วยเสริมกระแสด้วยนะฮะพอเข้าใจตรงตามกันนะฮะย้ำก็คือ1 นะครับต้องวิเคราะห์ จากภาพมุมสูงในหลักวิทยาศาสตร์ใช้ Google Earth ต้องเข้าพื้นที่ต้องวิเคราะห์สถานที่นะฮะแล้วก็ใช้สิ่งที่สำคัญที่สุดอาจารย์ทศธนวัฒน์จะใช้เทคโนโลยีนะฮะที่มีอยู่ในปัจจุบันก็คือทางด้านอินเทอร์เน็ต Google Earth ใช้กล้องวิดีโอวงจร ใช้กล้องวิดีโอถ่ายไปด้วยซ้ำๆนะฮะหลายๆให้ได้เห็นว่าเหตุและผลคืออะไรนะฮะไม่ใช่บอกสินแสเข้าไปจะบอกย้ายนู่นปรับนี่ปรับนี่ต้องมีเหตุและผลเพราะฉะนั้นเนี่ย ย้ำเลยนะฮะ จึงจำเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่ใครที่ทำธุรกิจ หรือเป็นผู้บริหารขั้นสูงควรปรับ โยกย้ายประจำปีทั้งที่บ้านของคุณและที่สำนักงานเพื่อให้คิดอะไรได้ก่อนคนอื่นถูกจังหวะถูกโอกาส นะฮะเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่นอนตำแหน่งที่นั่งสำนักงานยิ่งเป็นเจ้าของนี่ต้องปรับเปลี่ยนฮะเพื่อเปลี่ยนมุมมองใหม่เอาง่ายๆฮะเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนแนวคิดเพื่อให้เกิดทัศนคติในเชิงบวก นะครับนักฮวงจุ้ยก็เหมือน interior หรือการออกแบบเพราะฉะนั้นนักฮวงจุ้ยก็คือ interior ที่ มีหลักของพลังงานเข้าไปเกี่ยวข้องโอเคครับเดี๋ยวเรามาดู
ของแท้เลยนะฮะ ก็คือต้อง อาศัย Wi-Fi เขาแหละครับ นะฮะ ใช้อินเทอร์เน็ตในการ search ดาวเทียมนะไปอยู่บนหลังคาของอาคารหลังนี้ แล้วก็ในระยะ ทาง
กระแสที่ไหล
10 กิโลเมตรจนถึงระยะใกล้เคียง นะครับ ตั้งแต่ขั้วโลกเหนือการไหลของกระแสสนามแม่เหล็กที่ มีการแปรเปลี่ยนนะฮะ เราจะดูจาก สนามแม่เหล็กตอนนี้มันไหลจากเหนือไปใต้นะครับเราดูกระแสว่า ทิศทางของมันเนี่ยเวลามันไหลลงมาเนี่ย นะที่เขาเรียกลมหายใจมังกร ไหลจากตรงไหน มันเป็นแค่คำที่ใช้เรียกเท่านั้นนะฮะแต่จริงๆเนี่ยมันคือสนามแม่เหล็กของโลกนะฮะ เอาเป็นว่า ไม่ว่าจะทำอาชีพการงานใดๆก็ตาม ความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านก็ มันเป็นเรื่องเฉพาะตน นะครับแต่สำหรับอาจารย์ทอชธนวัฒน์เนี่ยไม่มีการหวงวิชา นะ จะขโมยซีนไปใช้ก็ได้ไม่มีปัญหาครับหรือจะครูพักลักจำเพราะในอดีตก็เคยเป็น นักบริหารมาแต่ประสบความสำเร็จอายุ 27 ปี นะครับ ก็เลย เรียกว่ามีการหักเหของชีวิต นะทำให้ต้องมาศึกษาอย่างจริงจังทั้งที่ไม่เคยเชื่อเลย 20 ปี ที่ผ่านมานะก็ เรียนไม่จบครับวิชาพวกนี้เรียนไม่จบ ที่นี่ก็ปรับกันมา 5-6 ปีด้วยเครื่องมืออย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย ก็เพิ่งขอบอกว่า มันละเอียดไม่พอ นะเพราะฉะนั้นต้องใช้ ความละเอียดสูงมากอีกอย่างต้อง ช่างสังเกต สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การคำนวณด้วยสูตรของพลังงานทางธรรมชาติเป็นสิ่งที่สำคัญนะ ที่ระแวดระวังไม่ใช่แล้วต้องดูให้มันห่างเหล็กอุปกรณ์ที่มันจะทำให้ หลอกแกหรือเข็มทิศเนี่ย เกิดการผิดพลาดได้ แต่อาจารย์ทอชก็พยายามหาอุปกรณ์และเครื่องมือที่ มีผลกับสนาม ก็เรียกว่า พวกเหล็กเนี่ยน้อยมาก นะครับโดยเฉพาะที่ห้อยอยู่บนคอนี่ก็ เป็นวัสดุที่ สั่งซื้อมาจากสวีเดนนะครับที่ มีใบเซอร์ก็เขาเรียกว่าขึ้นด้วยมือเอาเป็นว่า มีความละเอียดสูงก็แล้วกันเพราะว่า ก็ต้องพึ่งพาอาศัย นะหลายๆด้าน นะครับแล้วก็มาหาค่าเฉลี่ย นะครับก็วัดแล้ววัดอีกนะเพราะว่า เรามา ดูฮวงจุ้ยเนี่ยเพียงแค่ อาทิตย์สองอาทิตย์ในการวิเคราะห์ สำนักงานที่นี่ แต่เขาต้องอยู่ทั้งปี นะครับแล้วก็ต้องลงทุนนี่ความเสียหายที่เขาเกิดขึ้นเนี่ย มันมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า เขาอยู่ได้ นะมันเป็นความภูมิใจของนักฮวงจุ้ยนะฮะก็ปีที่6แล้ว นะครับขนาดปีชง ก็สามารถผ่าวิกฤตมาได้นะครับเอาละฮะ เทคนิคต่างๆ ทุกท่านจะได้รับชมแล้วนะฮะ รับรองสนุกฮะและสังเกตให้ดีนะฮะ พื้นฟุตบาทของเขาเนี่ย นะครับกับบ้านเราเนี่ยมันแตกต่างกันแค่ไหนเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขายกพื้น ไม่สูงจากระดับน้ำทะเลสักเท่าไหร่ นี่คือข้อได้เปรียบนะครับ
ครับ ก่อนที่จะปรับฮวงจุ้ยนะฮะหลังจากที่วัดเรียบร้อยนะฮะใช้ Google Earth Search แล้ววิธีการวิเคราะห์ชัยภูมิภายนอกต้องเดิน โดยรอบของอาคารประมาณ3 กิโลเมตรเนี่ยบริเวณโดยรอบของอาคารสำนักงานที่นี่ที่เป็นบริษัทนำเข้าส่งออกเนี่ย เราจะดูว่ามีการเจาะการรื้อการทุบตำแหน่งบริเวณทิศใด เดี๋ยวเราตามกันไปดูเลยนะฮะและเดี๋ยวจะ mark เป็นจุดเป็นจุดเพราะว่าแรงสั่นสะเทือนจะมีผลกับการเจริญก้าวหน้า เกี่ยวกับธุรกิจการค้าเพราะว่าพื้นดินมีการสั่นสะเทือนมาชมครับ
เอาละครับ ชีวิตคือการเดิน เห็นไหมฮะนักฮวงจุ้ยมันต้องเดินนะครับไม่ใช่เดินเข้าไปชี้นิ้วอย่างเดียว เพราะว่าฮวงจุ้ยสมัยใหม่เนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าไม่มีเหตุและผลเนี่ย มาอธิบาย ผู้ประกอบการแล้วก็ คุณมาไม่ถึงฮ่องกงแน่ๆต่อให้มีชื่อเสียงระดับไหนก็ตาม นะครับ เพราะทุกคนบอกได้เลยว่า ต่างคนต่างเก่งคนละวิชาครับเพราะฉะนั้นเป็นนักฮวงจุ้ยต้องละเอียดอธิบายได้ครับ
แล้วนะฮะที่ 80 องศา ออกมาทางทิศตะวันออกของมุมสำนักงานนะฮะเกิดมีแรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคำนวณถึงจุดนี้ด้วยว่าจะตั้งรับปรับแก้เขายังไงแต่มาดูทางด้านโซนทิศเหนือ
นอกเหนือจากช่างสังเกตช่างวิเคราะห์แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือ นะฮะ เห็นไหมฮะ เดินจนกล้องเนี่ยตามไม่ทันเลยนะครับ <laughs> อันนี้ทิศเหนือแล้วฮะทิศเหนือแล้ว
ใกล้ๆบริเวณโซนทิศเหนือถัดจากสำนักงานมาประมาณ1 กิโลเมตรนะครับที่ตั้งของสำนักงาน ตรงนี้ที่ 360 องศาเจ้าของเกิดปีชวด นักกษัตริย์ปีชวดตรงนี้ต้องสังเกตครับ มีผลกระทบอย่างยิ่งขั้นเลยวันที่ 22 ธันวาคม 2558 ไปเพราะดาวจะโยกย้ายไปตำแหน่ง ถ้าขุดเจาะตรงนี้นะฮะถ้าเสร็จทันถือว่าเฮงแสดงว่าที่ผ่านมานี่เจ้าของนี่ถือว่าธุรกิจการค้าราบรื่นแต่ถ้าปล่อยให้เลยวันที่ 22 ตรงนี้ยังมีการเจาะกันต้องปรับแก้ในสำนักงานเพราะดาวหมายเลข 7หมายถึงคู่แข่งศัตรูจะมาสถิตณตำแหน่งทิศเหนืออันนี้ก็ต้องแก้ในสำนักงานเรานะฮะเราไปปรับข้างนอกไม่ได้นะครับนักฮวงจุ้ยจะต้องรู้แล้วคุณเองเวลาปรับฮวงจุ้ยนะคุณต้องสังเกตให้ดีว่าชัยภูมิภายนอกมีการทุบการรื้อหรือเปล่า โอเคครับไปดูที่อื่นต่อครับ ครับผมยังคงอยู่ที่สำนักงานที่ฮ่องกงนะครับ ด้านนี้เป็นบริเวณด้านหลังของอาคารสำนักงานของคุณแมนเฟิร์ดจะเห็นได้ว่ามี ช่อง เขาเรียกเนี่ยปีหน้า ทิศตะวันตกจะมีดาวหมายเลข 4ถ้ามีช่องแบบนี้ถือว่าดีนะฮะถือว่าดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะนำไปประมวล นะครับในหลักวิชาการฮวงจุ้ยด้วยนะครับในขณะที่เดินดูนะครับจะสังเกตเห็นอาจารย์ทอชก็จะมี Google Earth นะฮะจับไปด้วยนะครับเพราะเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยเหมาะสำหรับนักดูฮวงจุ้ยในสมัยใหม่ นะครับบางคนไม่เข้าใจอาจจะไปวัดอย่างเดียวไม่ได้นะฮะนี่ย้ำเลยนะฮะการอ่านชัยภูมินี้ถือว่าสำคัญมากนะจึงทำให้ สำนักงานที่ฮ่องกงประสบผลสำเร็จผ่านมาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส แล้วบอกได้เลยว่าบริษัท ครับ บริเวณนี้ครับเป็นหัวถนน บริเวณทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็เราอ่านกระแสนะครับกล้องลองแพนดูนะครับมีการเจาะตอนนี้เนี่ยมีการ กระทบพื้นดินบริเวณทิศตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งถ้าเลยวันนี้ไปเป็นวันพรุ่งนี้เนี่ยดาว8จะสถิตณบริเวณช่องตรงนี้ นะฮะหมายถึงโชคลาภเพราะฉะนั้นเนี่ยกระแส ของตัวเจ้าของต้องการธาตุดิน เผอิญดาว8เนี่ยมาสถิตบริเวณนี้พอดีถือว่าเป็นความโชคดีเข้ากับดวงเขาพอดีเพราะฉะนั้นวิธีการปรับฮวงจุ้ยเราจะต้องส่งเสริม นะส่งเสริมดวงชะตาเขาด้วยการรับกระแสให้เข้าได้ไวที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าพอดีแล้วมันก็จะเฮงคูณ2เข้าไปนะครับดูกระแสของรถวิ่งนะฮะวิธีการอ่านกระแสจากถนนที่วิ่งนะรถจะวิ่งเข้าหาสำนักงานเขาพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานความร้อนจะพัดพาพลังงานที่ เข้าไปสู่หน้าสำนักงานนะครับเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสกันดีฮะ โอเคเราดูกันต่อเลยครับ จุดตัดตรงนี้มีการแยกซ้ายแยกขวาเพราะฉะนั้น วิธีการปรับฮวงจุ้ยยิ่งดี นะฮะเมื่อกระแสมันแตกออกเป็นสองทางแบบนี้ก็ถือว่าย่อยนิดเดียวเสียหายหน่อยเดียว เราก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกระตุ้นภายในด้วยเทคนิคเด็ดๆครับเพราะฉะนั้น คุณจะต้องทราบ นะ เอาละครับปีนี้ ใครมีปากประตู อยู่บริเวณตกเฉียงใต้นะครับ โชคเข้าข้างคุณ2ชั้นเลยครับ
ความละเอียดความรอบคอบนะครับคือหลักวิชาการของฮวงจุ้ยแนวใหม่นะครับเหตุและผลหลักวิทยาศาสตร์ การคำนวณหาตำแหน่งดวงดาวการไหลของกระแส บวกกับภาพเชิงซ้อนวิดีโอที่ถ่ายมาทั้งหมด ต้องมาดูซ้ำไปซ้ำมานะฮะไม่ใช่ว่า10 นาทีเนี่ย จะมาชี้ชะตาคนได้หรือจะมา ดูตำแหน่งดวงดาววันเดือนปีเกิดแล้วจะมาตัดสินชะตาของคน ไม่ได้นะฮะ นี่คือหลัก วิชาการของฮวงจุ้ยพิชัยสงครามแนวใหม่ นะครับตลอดระยะเวลา 20 ปี นะครับที่ผ่านมานะครับ ต้องเรียนรู้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องละเอียดวัดแล้ววัดอีกเห็นไหมฮะ ต้องวัดหากระแสคำนวณแล้วคำนวณอีก นะฮะ